ใส่น้ำหน้าไปครับ เหมาะครับนี่นะ
เด้อ โละน้ำหน้า
น้ำเงี้ยวงัวสูตรเจียงฮายครับ
นี่ ไปปรุง มา ใส่หอมเจียว กระเทียมเจียว พริกเจ้า ผักกาดดอง ผักป้อมต้นหอม ฮะ ว่าใส่น้อยเดียวแล้วนะ ตบท้ายเจ้า นี่ ถั่วงอก นี่นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูน้ำเงี้ยววัวนะเจ้า เหมาะขนาดเลย เพราะเต็มถ้วยอันหยันเลยเจ้านี่ ไป มากิ๋นตวยกั๋นเน่อ สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า